สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยนะคะวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นนะคะว่าแม่ ผลการเลือกตั้งที่ออกมาประชาชนหลายคนบอก กลิ่นความเจริญลอยมาเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะถูกกลบไปด้วยความขัดแย้งณขณะนี้หรือเปล่านะคะกลิ่นความเจริญจะเริ่มหายไปแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะคะกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมครับผม
คือตอนเห็นผลการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนรู้สึกว่ากลิ่นความเจริญลอยมาแล้ว แต่ดูแล้วกลิ่นความเจริญหายไปไหมคะหรือว่ามันก็ยังจะมีกลิ่นความเจริญอยู่คะคุณเผด็จคะ
ยังอยู่สมบูรณ์แบบมากฮะ
หมายถึงอะไรคะ
ความเจริญ
อ๋อโอเค
ความเจริญทางการเมือง
อืม
นะ ความเจริญทางเศรษฐกิจต้องรอความเจริญทางการเมืองก่อน
อ่า อ
นะฮะ
ืม
ความเจริญทางการเมืองยังอยู่สมบูรณ์แบบด้วยเสียง ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลและเพื่อไทย เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยกลายเป็นเกือบ30 ล้าน
อืม
นะ20 14กับ11กับ14กว่าเนี่ยนะรวมๆกันแล้วก็น่า ก็ได้เกือบไปแล้วก็บวกกับพรรคอื่นๆนะอย่างประชาธิปัตย์เราก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นฝั่งประชาธิปไตย
เหรอคะ
ที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหม พรรคหลายๆพรรคนะ ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งวันนี้ ที่เป็นแกนหลักจริงๆสองพรรคเนี่ย เขาได้มาเกือบ30 ล้าน ในจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์39 ล้าน นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันจบอยู่แล้วความเจริญของประชาชนสมบูรณ์แบบ
อืม
ประชาชนมีความรู้จักเรื่องราวของประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบ คนที่ไม่รู้จักประชาธิปไตยคือคนที่มา อาสาเข้ามาเป็นนักการเมือง
อืม
คนเหล่านั้นยังไม่เป็นประชาธิปไตยยังไม่เจริญพอ นะผมเชื่อว่าใน30 ล้านคนเกือบ30 ล้านคนที่ใช้คะแนนเลือกตั้งให้กับเขาสองพรรคเนี่ยผมเชื่อว่ามีข้าราชการเกินกว่า 70% อยู่ในฝั่งนี้ด้วย นะฮะอยู่ในฝั่งนี้ด้วย แต่มันก็เหลือแต่ว่าความไม่เจริญต่างๆเนี่ยมันเกิดจาก อะไรผู้นำทางการเมือง หัวหน้าพรรคต่างๆคนที่กลายเป็นนายทุนพรรคเจ้าของพรรค ต่างๆเหล่านี้ผมว่าพวกนั้นเขายัง รับสิ่งนี้ไม่ได้ แต่เขาก็อาจจะค่อยๆ เปลี่ยนไปเพื่อให้รองรับได้เพราะเขาเหล่านั้นเป็นคนฉลาด เขาต้องการการอยู่รอดในประเทศนี้ การอยู่กับธุรกิจที่เขามีอยู่เขาพวกนั้นพร้อมที่จะปรับตัว
อืม ค่ะ อื
นะ
ม
จากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออุปสรรคแล้วผม
อืม
ก็พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อืม ถ้าอย่างนั้น ภาพหน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไงคะถ้าดูแล้วคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแต่ว่ากลิ่นความเจริญยังมีอยู่
ก็เราก็ต้องดูว่าโอเคแล้วตอนนี้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็พูดกันว่า
ค่ะ
เพื่อไทยเอง เขายังข้าม376ไม่ได้เขาก็ไม่เสนอตัว ไปอายเปล่าๆ ไปอายคนเปล่าๆในเมื่อก้าวไกลจัดไม่ได้เขาก็อยู่กับก้าวไกลมันจัดไม่ได้ก็ใครจัดก็จัด
อืม
สมมุตินะเพราะถ้าเขาจัดเขาก็ต้องไปวอนสองลุงให้ช่วยเอา
ค่ะ อืม
กำลังคนออกมาอีกนะก็ให้สวมาช่วยเขาหน่อย นะ
อือฮึ
มันก็เข้าไปตรงนั้นพอไปถึงนั้นก้าวไกลก็จะประณามเขาอีกอ้าวเห็นไหม เอ็งไม่ใช่ประชาธิปไตยนี่
อืม
เอ็งก็ไปเรียกเขามาเอ็งไปขอให้เขามาช่วยอยู่ดี
อืม อืม
เพื่อไทยก็จะเสียหน้าเท่ากับเสียมวลชนอีกคราวนี้ก็ขาดทุนไปเยอะแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่า10 ล้านมาวันนี้นะ เท่ากับคะแนนของคุณทักษิณเมื่อเขาเริ่มตั้งพรรคไทยรักไทยนะ10 ล้านเสียงเนี่ย
อืม อืม
ตั้งเดิมนะแต่เป็นพลังประชาชนเขาไปได้19 ล้านเสียงนะ
อืม
แล้ววันนี้เข้ามาเหลือ10 ล้านนะเขาเท่าทุนนะ
ค่ะ
แต่เข้าทุนหลังจาก17 ปีที่แล้วนะ การที่มีคนเกิดใหม่ทางประชาธิปไตยอีกเยอะแยะเนี่ย เพราะฉะนั้นทักษิณก็คงจะพรรคไม่เกี่ยวทักษิณ พรรคเพื่อไทย ก็คงมองเห็นว่าไอ้376เนี่ยมันสูงเกินที่เขาจะกระโดดข้ามได้ เขาก็ต้องรักษาตัวไม่เอาครับ มันก็จะลงไปสมมติว่าไหลลงไปอีกวันนี้พรรคอาสาเป็นภูมิใจไทย
ก็เป็นภูมิใจไทย ค่ะวันนี้เป็น71แล้ว
ภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าเขาก็จัดไม่ได้
ทำไมอะคะ
376ไง ก็ก้าวไกลก็ไม่เอาเขาเพื่อไทยก็อาจจะไม่เอาเขาเขาจัดรวมกับใครอ่ะ
เพราะก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ได้
ถ้าเขาเป็น ถ้าไปเสียงข้างน้อยเขาก็อยู่ได้อีก11 เดือนก็ถูกล้ม เขาก็ไม่จัดเหมือนกัน
อืม
จัดไป ก็ถูกกรณามว่าไปเป็นรัฐบาลเสียงส่วนน้อยวันนี้มีอยู่70 คนประเมินไว้120วันนี้เหลือ70ถ้าไปกินไพ่ใบนี้ สมัยหน้าเขาเหลือ 30-40 หรืออาจจะพรรคอาจจะแตกเลยก็ได้ ใช่ไหมอาจจะแตกเลยก็ได้เพราะฉะนั้น ภูมิใจไทยก็อาจจะเซโนต่อไปอีก
อืม
ลงมาถึงเอาละตอนนี้ลุงป้อมละ
อืม
ลุงป้อมแต่ลุงป้อมไม่ได้มี40นะ เขาสามารถจะเข้ากับรวมไทย เป็นหนึ่งเดียวเมื่อไหร่ก็ได้นะถ้าเขารวมกันเสร็จ เขาก็จะได้สูงกว่าพรรคภูมิใจไทย
ยังไงอะคะ
ก็คะแนนก็รวมกันก็มากกว่า70นะ
ก็ถ้าภูมิใจไทยตั้งก็ลุงก็
ตั้งไม่ได้อยู่แล้วไงผมกำลังพูดว่าเขาก็ตั้งไม่ได้เพราะเขามองเห็น376ยอดเขานั้นมันสูงเกิน กำลังเขา376คือตัวอุปสรรคของการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม
เพราะคุณต้องรัฐธรรมนูญเขียนว่าใครจะเป็นนายกต้องผ่านที่รัฐสภาไม่ได้ผ่านที่สภาผู้แทนราษฎร ต้องผ่านที่รัฐสภาต้องเป็นครึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ก็ถ้าภูมิใจไทยเอาสองลุงมาอยู่สวก็มาไหมคะ
ไม่ถึง
อืม
ก็ต้องตั้งเสียงส่วนน้อยอ่ะถ้าตั้งเสียงน้อยก็ฆ่าตัวตายเพราะอีก30
อืมอืมอืม
ล้านคนที่ไปเลือกตั้งก็จะฆ่าพวกคุณก็จะถล่มทลายพรรคคุณทันที
อืม
แล้วคนที่สนับสนุนคุณอยู่ก็อาจจะเขวไป
แล้วถ้าเปลี่ยนมือไปอยู่ที่ลุงแล้วมันจะเปลี่ยนสมการยังไงอะคะ
เมื่อลุงเขาจัด
อืม
ก็การเมืองไปไม่ได้แล้วนี่คุณตู่ยังเป็นนายกอยู่นี่เพราะไปไม่ได้ไงอีก3 เดือนก็ยังไม่เป็นรัฐบาล4 เดือนไม่ได้ประเทศรอไม่ได้แล้ว อ้าวจะมายังไงจะรออีกปีอ่ะ ก็จัดไม่ได้จัดไม่ได้มันก็ติด พอติดมาถึงคุณป้อม ป้อมก็บอกนโยบายเขาก็มันขัดแย้งจนตั้งไม่ได้นี่ไง
ก็ก้าวข้ามความขัดแย้งซะ
ก็นี่ไงมันขัดแย้งไงมันถึงตั้งยังไม่ได้จนตอนนี้ไง เมื่อจะถ้าก็ต้องใช้มานโยบายเขาสิก้าวข้ามความขัดแย้ง
อืม
พอเข้ามาปั๊บเขาจะเชิญว่าเอาก้าวไกลมาไหม
อืม
ก้าวไกลบอกโอ้โห แต่ตอนนั้นก้าวไกลเป็นเชิญเขาก้าวไกลเป็นไม่เอาเขา
อืม
แต่ถ้าเขาเป็นเชิญก้าวไกลก้าวไกลจะไปไหมเปอร์เซ็นต์ไม่ไป สูงกว่าไป
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
เพราะนั้นเขาก็ต้องรักษาคำนี้ แต่เพื่อไทยไม่ได้ติดตรงนี้ เพื่อไทยไม่ได้ติดตรงนี้เพราะเพื่อไทยไม่ได้ตั้ง นโยบายเขาก้าวเข้าความขัดแย้ง ประเทศไปไม่ได้ เขาเป็นพรรคใหญ่เขาก็ต้องยอมรับสภาพเอาละผมจะไปผมจะมี ตั้งเงื่อนไขผมดูแลเศรษฐกิจความมั่นคงคุณว่าไปเขาก็อาจจะคุยกันได้
มันต่างกันยังไงระหว่างการที่เพื่อไทยเป็นแกนกับการที่เพื่อไทย ยอม ให้ลุงป้อมเป็นแกน
เพื่อไทยเป็นแกนเขาไม่สามารถจะตั้งนายกผ่าน376ได้
จะไปเชิญลุงป้อมมาก็ไม่ได้
เขา ถ้าเขาไม่มาล่ะ ก็เขาอยากเป็นถ้าเผื่อเขาอยากจะตั้งเองอ่ะเขาก็ไม่มาไม่มาคุณก็ตั้งไม่ได้ถ้าไม่ตั้งไม่ได้ใครเป็นรัฐบาลเขาก็เป็นกันอยู่ไง
อืม อืม อืม
เขายังอยู่หมดไง
ค่ะ
เขาก็ยังอยู่กันเต็มคณะเหมือนเดิมนานเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าต้องจบเมื่อไหร่
ค่ะ
คุณจะตั้งไว้4 ปีก็ได้ อย่าลืมนะเราเคยมีผบ.ตบ.ผบ.ตร.รักษาการทั้งปีมาแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้เราอาจจะรอรัฐบาลอีกปีหนึ่งก็ได้แต่ไม่ได้เสียรัฐบาลนะรัฐบาลมีอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็คุณตู่คณะรัฐมนตรีของเขาก็ยังอยู่ครบหมดนะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำงานไปเรื่อยๆแต่ถ้าถึงตอนนั้นมาพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า เพื่อให้การเมืองมันยุติเพื่อให้ประเทศชาติได้เดินต่อเพื่อให้นโยบายที่พรรคเสนอนำเสนอ ต่อประชาชน10 ล้านคนที่หนุนเขาอยู่ได้ทำได้นโยบายของเขาถูกยอมรับ เขาก็เข้าไปเป็นรัฐบาลตอนนั้นได้แต่ตอนนั้นเนี่ย พลังประชา พรรคพลังประชารัฐ เอาเพื่อไทยมาแล้วจะขอเอาภูมิใจเข้ามาด้วยได้ไหม อันนี้ก็อาจเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
อืม
อาจเป็นปัญหาว่าพรรคเพื่อไทยบอกถ้าภูมิใจไทยมาผมก็ไม่เอาด้วยอันนี้ก็จัดไม่ได้อีกแต่ไม่ได้เขาก็ไปรัฐบาลต่ออีก คุณเห็นไหมว่า หุ้น ที่มันตกเป็นสีแดง
อืม
มันจะแดงมากขึ้นมากขึ้นยิ่งนานเท่าไหร่ก็แดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นยิ่งนานเท่าไหร่การลงทุนก็ยิ่งหายไปหายไปหายไป
อืม
มันก็จะถูกบังคับให้เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็จนกว่าคำว่า376มันจะหมดไปเมื่ออีกประมาณ
พฤษภาปีหน้า
พฤษภาปีหน้าเมษาพฤษภา
พฤษภาค่ะ
พฤษภาปีหน้าก็รอไปอีกประมาณ11 เดือนกว่า
ปี เพราะนี่ก็พฤษภา
อีก11 เดือนกว่า
อืม
ใช่ไหมก็อีกเกือบปีเต็มๆแล้วคุณจะรอคุณตู่ไปอีกปีเต็มๆไหม
ประชาชนอาจจะบอกว่ารอได้
ถ้ารอได้ก็รอกันไป
<laughs> แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าในแง่เศรษฐกิจอ่ะมันจะวินาศสันตโลขนาดไหนอ่ะประชาชนอาจจะนึกภาพไม่ออก
อ๋อแน่นอนแน่นอนฮะแน่นอนแน่นอนวันนี้แล้วมันก็ตัวเลขมันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันแดงหมดแล้ว
อืม
มันแดงหมดแล้ว
ค่ะ
นะเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นตัวแรกแล้ววันนี้ใครก็ไม่กล้าทำอะไรแล้วเพราะว่าไม่รู้เป็นยังไง
อืม
ไม่รู้เป็นยังไง
อือฮึ
มันไม่ลงตัวไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม
สิ่งเดียวที่ยังเลี้ยงประเทศนี้อยู่ขณะนี้ ก็คือการท่องเที่ยว
ค่ะ
การท่องเที่ยวอย่างเดียว การส่งออกมันก็เป็นการส่งออกของคนที่ส่งออกไปออกได้แต่รายได้มันก็อยู่ที่คน ผู้เจ้าของบริษัทมันไม่ลงมาที่ข้างล่าง
อือฮึ
งบประมาณแผ่นดินจะเอาจากไหน
อืม
ภายใต้ความขัดแย้งทางการเมืองทุกอย่างนิ่งหมด
อือฮึ
อยู่ไหนอ่ะ
งั้นถามมุมคุณเผด็จว่าคุณเผด็จคิดว่ารัฐบาลหน้าตาแบบไหนที่จะทำให้ประเทศเราไปได้คะ เราควรรออีกสักปีไหมหรือควรจะต้องยังไงดีคะ
ผมเคยไปออกรายการกับมาร์คพิทบูลเขาก็ถามประโยคนี้มา
ค่ะ
นะก็ถามมา เราก็ต้องมาดูว่า
เอาความอยากกับความจะเป็นแยกก่อนนะคะ ความแบบว่าที่คิดว่ามันจะดีแล้วมันจะเหมาะ ก่อน
ผมก็บอกว่า มือถือ ใช้อยู่ อ้าว เลื่อนไม่ไป ถามไปทางศูนย์ คุณปิดเครื่องก่อนที่คะ แล้วเปิดใหม่
Restart
ผมก็อ้าวใช้ได้เหมือนเดิม ไม่แห้งแล้ว นะ กดไปเหมือนเดิมไม่ยังไม่ใช้ไม่ได้เปิดมาก็ยังนั่งแห้งเขาบอกท่านคะส่งไปที่ศูนย์ reset
อืม
ตั้งใหม่ ไป reset ท่าน reset เป็นป่ะ reset เป็นทำเลยทำอย่างนี้นะอย่างนี้ คือเริ่ม reset ตั้งค่าตามโรงงาน โอเค การเมืองเราวันนี้ก็เหมือนมือถือเครื่องนี้
ต้อง reset
ครั้งแรกก็ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ก่อน
อืม
ก็คือกลับไปที่จุดเริ่มต้น ก็ก้าวความขัดแย้งให้ได้ก่อนไง เพราะนี่คือความขัดแย้งอ่ะ ถ้าคุณข้ามมันไม่ได้มันก็ยังอยู่แล้วมันเป็นความขัดแย้งที่ไม่มีจุดลงตัวด้วย จนกว่าจะไปถึงวันที่สวไม่มีอำนาจแต่งตั้ง ถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย พรรคไหนที่จะได้เป็นรัฐบาล เมื่อสองพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเขารวมกันเกิน250ใครก็ตั้งไม่ได้ แต่ถ้าสองพรรคจะตั้งโดยกันตอนนั้นมันก็เป็นกลับมาตรงนี้อีก
อ๋อ <laughs> คือมีปัญหาเรื่องประธานสภาเหรอคะ
ประธานสภา ประธานสภา ไอ องค์กรอิสระกับข้อหาที่ถูกกล่าวหา อีกหลายอย่างเลยมันก็กลับมาที่นี่อีก เพราะเมื่อเขาสองคนรวมกันมันข้าม250การเป็นรัฐบาลอยู่ที่เขาสองคนเท่านั้นเอง นอกจากเขาสองคนแยกแล้วไปรวมได้แต่ถ้าก้าวไกลแยกหาตัวรวมเป็น250ไม่ได้แต่เพื่อไทยแยกเขาหาได้ เขาหาได้ ใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันก็อยู่ตรงนี้อีกเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ความไอ้มันเหมือนเขาวันนี้มันเหมือนเขาเรียกอะไร งูกินหางอ่ะ มันไปไม่ได้ไงถ้าไม่ได้มันก็ก๊อกแก๊ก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 ท่านประยุทธ์ก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆอยู่ต่อไปเรื่อย จนในสุด ชาวบ้านอาจจะคุ้นอยู่ไปเลยได้ไหมเนี่ย
เออใช่ก็หวั่นใจจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะเริ่มชิน อ่า
แล้วพระยุทธ์ท่านเริ่มเป็นขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ท่านเริ่มอ่อนน้อมเป็นท่านเริ่มหัวเราะเป็น
ใช่ และอะไรที่
ท่านเริ่มทวงบุญคุณได้แบบนิ่มนวลกว่าเดิม เมื่อก่อนทวงบุญคุณแบบกระโชกโฮกฮาก
อืม ค่ะ
แต่วันนี้เห็นไหมล่ะ ไม่มีผมแล้วเป็นไง เห็นไหมล่ะไม่มีผมเป็นไง ดูสิดูพวกเขาสิ 30 ล้านคนเลือกเข้ามาแล้วเขาทำอะไรกันได้ แต่ท่านลืมไปว่าที่เขาทำกันไม่ได้เพราะไอ้376ที่ท่านวางไว้ต่างหาก
เพราะฉะนั้นแปลว่าแม้ว่าเพื่อไทยจะไม่อยากแต่ท้ายที่สุดเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปได้ก็
<laughs> มันยังไปไม่ได้มันยังติดอยู่ตรงนี้แหละยักษ์ ที่เขาพูดกันเนี่ยตอนนี้มาทักษิณนะรีทวีตต้องทนเหรอเพื่อเอาทีมตีบหน้าแทงข้างหลังเอาตัวไม่รอด
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปตามกลไกของมันอยู่แล้วก็คือยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นเพราะว่า
อืม
เขาเป็นคู่ต่อสู้กัน
อืม
นะเขาเป็นคู่ต่อสู้กันโดยคะแนนที่ใช้ในการเลือกตั้ง ส่วนที่พรรคเพื่อก้าวไกลได้ไปคือส่วนที่หายไปจากพรรคทักษิณ เพราะฉะนั้น ถ้าประเทศนี้ยังมีการเลือกตั้งไปเรื่อยๆเขาสองคนก็ต้องรบกันไปเรื่อยๆแต่มันเป็นการรบในฝั่งประชาธิปไตยเหมือนเดโมแครตกับริพับลิกัน
อืม ถ้าอย่างนั้นแปลว่าปลายทางอาจจะเป็นการแข่งของสองพรรคนี้เหมือนในอดีตที่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แข่งกันอย่างนั้นไหมคะ
ในที่สุด ฮะก็เป็นอย่างนั้นในที่สุดเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นพวก ก้าวหน้าแบบสุดโต่งกับก้าวหน้าแบบไปเรื่อยๆแต่ยังก้าวหน้าทั้งคู่
อืมแบบประนีประนอม
<laughs> เพราะนี้คุณทักษิณก็กลับมามุมนี้พรรคเพื่อไทยก็มาตรงมุมนี้นะ
อืม
แล้วก็ นะอย่างที่คุณ อะไรดวงฤทธิ์เหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างคุณดวงฤทธิ์บอกเอ้าอย่างนั้นก็อย่างนี้อย่างนั้นก็โอเคเป็นตามเกมอยู่แล้วผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วว่าในที่สุดมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะ สิ่งที่พูดนี่ก็เป็นสิ่งที่ ต้องเกิดอยู่แล้ว การหาทาง ปฏิเสธ เจ้าสาวซึ่งมีกองเชียร์หนุนมากๆบางทีมันก็ต้องหาเรื่องยากๆไปปฏิเสธเหมือนกัน
อื
นะ
มอืม
เหมือนทุกคนกำลังจะดันท่านว่าที่นายก
ถือว่า
กับ พี่นะแต่ แอปใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะคุณแอป
ก็เหมือนกันอันนั้นก็คืออารมณ์สุนทรีของพวกที่ชอบไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านเขา นะแล้ววันนี้ความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เกิดจากอะไร แสไม่ใช่สื่อแสทั้งหลายที่เป็นสื่อ
อืมอืมอืม
ก็พยายามจับนู่นจับนี่ไปอะไรปฏิปต่อกันไปแบบจะสร้างอะไรที่เป็นอารมณ์ตัวเองแต่ไม่ได้ดูความเป็นไปไง
อืมอืม
นะจะเอารถเข็นขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์กันยังไง
อืมอืม
จะเข็นขึ้นไปได้ไง
อืม
นะการเลือกตั้งวันนี้มันเหมือนว่า250เนี่ยเหมือนภูเขาหิมาลัย แต่376มันเป็นยอดเอเวอเรสต์ ยอดเอเวอเรสต์เนี่ยตั้งอยู่บนยอดเขาหิมาลัย
ค่ะ
แต่250เนี่ยมันคือตรงนี้ทุกคนไปถึงหมดอะ
อือฮึ
ยกเว้น ไม่ไปถึงหมด250แต่ไม่มีใครข้ามเอเวอเรสต์ได้
อืม
เพราะเอเวอเรสต์นั่นคือ
อือฮึ
250 ของรัฐสภาไทย
ค่ะ
500นี่คือหิมาลัย
อือฮึ
250คือเอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์ตั้งอยู่บนยอดหิมาลัย
อืม
คนไปถึง หิมาลัยยังไม่มีใครตายสักคนเพราะมันเตี้ย แต่ที่ไปตายกันคือตอนปีนเอเวอเรสต์ก็ไปตายกันวันนั้น
อืม คุณเผด็จคิดว่าความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ฉายภาพให้เห็นในวันนี้เนี่ยถือว่ามาเร็วกว่าที่
ผมตายไปแล้วก็ยังอยู่
คะ
ผมตายไปแล้วความขัดแย้งนี้ก็ยังอยู่เพราะเขาเป็นคนต้องสู้กันในอนาคต ในการสร้างคะแนนเลือกตั้ง
อืม อืมอืมอืม
นะเขาต้องสู้กันไปอีกยาว
อืมอืม
นะ
คุณเผด็จมองเห็นภาพนายกณวันนี้ชัดเจนไหมคะว่าเขาลางหน้าตารูปร่างเป็นยังไงคะ
เพราะมันกฎหมายบังคับไว้นะฮะกฎหมายบังคับไว้ว่าต้องอยู่ในตะกร้า แต่อำนาจของประธานรัฐสภาผมนึกออกอีกอันหนึ่ง
อืม
ก็คือ การเอาคนนอกตะกร้าเข้ามาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภามีบทบาทอย่างสูง
ซึ่งต้องอาศัยเสียงเยอะเลยทีเดียว2ใน3ของทั้ง 2 สภา
ใช่ ใช่แต่ประธานรัฐสภาเท่านั้นที่จะทำเรื่องนี้ได้ในการจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้
อือฮึ
การเอาคนนอกเข้ามาคนนอกเข่ง เข้ามา
อืม
นะอันนี้ก็อำนาจประธานรัฐสภาเพราะฉะนั้นประธานรัฐสภาวันนี้ก็คือ จากนี้ไปก็มีอำนาจมากอยู่แล้วแต่เมื่อสวหมดกลับมีอำนาจมากขึ้นไปเยอะๆเลยการบรรจุเรื่องราวต่างๆนะฮะการจะตั้งคนนอกมา ก็ต้องมาจากที่ประธานรัฐสภา มีความประสงค์ ที่จะให้เกิดขึ้น นะคนนอกที่ไม่อยู่ในตะกร้า
อืม
ก็ยังเกิดได้จาก อำนาจของประธานรัฐสภา
อืม แต่จากเท่าที่คุณเผด็จดูเนี่ยคิดว่า สถานการณ์จำเป็นต้องมีคนนอกไหมคะหรือเท่าที่เห็นแคนดิเดตที่มีอยู่ณขณะนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนนอกก็ได้
วันนี้มันเป็นสงครามตัวแทน คนที่อยู่บนเวทีทั้งหมดเป็นตัวปลอมหมด
อื
ตัวจริงอยู่ข้างหลังหมด
ม ค่ะ
อำนาจอยู่กับคนที่ไม่ได้เล่นการเมือง
อืม
อำนาจอยู่คนไม่ได้เป็นนายก อำนาจทั้งเป็น อำนาจทั้งเป็นคนที่มาจากฝั่งประชาธิปไตยอำนาจที่มาจากองค์กรอิสระหรือคนที่อยู่เบื้องหลังองค์กรอิสระ
อือฮึ
วันนี้เราไม่ได้เห็นตัวตนมองไปในการเมืองนี้เราไม่เห็นตัวละครตัวจริงเลยนะ
ค่ะ
มองพิธาตัวจริงคือธนาธร มองไปเพื่อไทยตัวจริงอยู่ไหน
อือฮึ
นะ มองไปภูมิใจไทยตัวจริงอยู่ไหนอะ
อืม อือฮึ
ตัวจริงก็ไม่ใช่คนที่เห็น นะจะเห็นชัดหน่อยคุณสุดารัตน์เป็นตัวจริงแน่แต่6เสียง ทุกประชาธิปัตย์20 กว่าเสียงตัวจริงอยู่ไหน ยังไม่เกิดหรือเกิดมานานแล้ว นะฮะ ประชาธิปัตย์ไม่มีนี่ทุกวันนี้ทั้งหมดมันเป็นตัวอุปโลกหมด การเมืองที่เต็มไปด้วยตัวประกอบ ไม่มีดาราแสดงนำ ลำบาก
อืม
ลำบาก
แปลว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้
ลำบากเพราะว่าคนที่เขาเข้ามามีอำนาจทางการเมืองเขาไม่ได้ไปอยู่ในเกมเขาเล่นกันจากข้างนอก แต่ความวอดวายก็เกิดจากข้างในเนี่ยพวกเราอะ ที่ต้องรอดูคำพิพากษาเขาจะทำยังไงเขาจะไปไหนไปไหนเขาจะแก้กฎหมายอะไรหรือจะใส่กฎหมายอะไรมาอีกฉันเราเคยทำมาหากินได้อยู่ดีออกกฎหมายไม่ให้ทำมาหากิน
อืม อือฮึ
นะพอไอ้ยูเครนแม่งรบกับรัสเซีย ยุโรปเหนือขาดแคลนความร้อน ไม่มีเชื้อเพลิง ประเทศไทยมีไม้เยอะแยะ อยากจะส่งไม้ไปช่วยไปขายฝรั่งให้เขาไฟเตาผิงให้เขาอุ่นขึ้น ออกกฎหมายห้ามส่งออก ต้องได้อนุญาตจากฉันก่อน เขาบริหารประเทศเพื่อตัวเองกันหมด
ค่ะ
เขาออกกฎหมายเพื่อจะให้ตัวเองมีกิน
อืม
เขาไม่ได้ออกกฎหมายเพื่อให้ทุกคนหายใจได้
อือฮึ
ประเทศไทยมีไม้มหาศาลเลยสงครามยูเครนจบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สงครามขัดแย้งนี้อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ประเทศไทยมีไม้มหาศาลปลูกไม้ฝนเดียวเนี่ยเป็นฟืนได้ละ
อืม
วันนี้บอกว่า เอาละยุโรปมันต้องการไม้จำนวนมหาศาลเลยเพื่อจะให้คนยุโรปเกือบ100 ล้านคนเนี่ยได้มีเตาอยู่ใน มีฟืนไว้เผาไฟแทนแก๊ส วันนี้ ขอโทษ จะออกส่งไม่ได้ต้องขออนุญาตฉันก่อน แล้ว
ค่ะ
ไอ้ฉันเนี่ยมึงจะให้กี่คน มึงจะให้กี่คนที่ไม่ใช่คนขอทุกคนขอได้ไปหมดไหม
อืม
เป็นโควิด อยากซื้อยาเองวัคซีนเองทั้งโลกรู้หมดมีวัคซีนอยู่ที่ไหนในโลก เรามีฐานะเพียงพอ เราอยากจะขอเสียงไม่ให้ค้าไม่ให้สั่ง ต้องให้มึงรับรองก่อน แล้วเองเป็นอะไรเองก็เป็นคนเตี้ยๆคนหนึ่งในโลกใบนี้ไอ้คนที่คำยาได้เขาสูงส่งเองเยอะเลยเขาผ่านวิธีการกฎหมายดีกว่าเยอะแยะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เราไม่ได้ฉีดยาเหล่านั้นเลย
อือฮึ
ห้าม
อืม
นี่คือการเมืองที่ชั่วร้าย นี่การเมืองที่มันทำให้ประเทศนี้ไปไม่รอด แล้วการเมืองพวกนี้ทำให้ประชาชนคนไทยยากจน
ค่ะ อืม
ยากจนมากๆนะ
อืม
วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำทุเรียนไปขาย คุณรู้ไหมคุณต้องเขียนเอกสารกี่ใบ
อืม
โดยอ้างว่าเพื่อรักษาคุณภาพของทุเรียนจะส่งออกนอกแต่คุณต้องถูกปล้น ก่อนที่ทุเรียนจะไปถึง จะขึ้นรถไฟคุณถูกปล้นกี่ชั้น
อืม
เรื่องราวทั้งหมดยังจมอยู่ยังเป็นเรื่องของประเทศนี้อยู่
อืม คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาเตือนว่าอย่ามัวทะเลาะกันอำนาจเก่าจ้องเสียบอยู่กลิ่นความเจริญจะหายไปการเตือนของคุณชูวิทย์นี่เขาจะฟังกันไหมคะ
เรื่องที่พูดใหญ่กว่าชูวิทย์เยอะ นะฮะใหญ่เยอะนะฮะเรื่องที่พูดนี่มันใหญ่กว่าเรื่องของการอำนาจเก่าจ้องเสียบอยู่ไม่ได้เขาจ้องอำนาจเก่าเขาอยู่แล้วและวันนี้เขาก็ยังอยู่เขาไม่ได้จ้องเสียบ พวกคุณหากจะมาจ้องเสียบอำนาจเขา แต่คุณรักกันไม่ได้ถึงคุณรักกันคุณก็ข้ามยอดเขาลูกนั้นไม่ได้
อืมอืม
ความสูงของยอดเขามันเขาเขียนไว้เกินกำลังความสามารถของระบบเลือกตั้งจะข้ามได้
อืม แปลว่าทำใจกันซะเถอะอย่าลุ้นให้เสียเวลาเปล่าแบบนี้หรือเปล่าคะ
ก็มันก็มีสองอย่าง อ้อนวอนให้เขาปราณี
โอ้
หรือสู้เพื่อไล่เขาไป
อื
ก็มีแค่สองอย่าง
ม ซึ่งถ้าตามหลักการส่วนใหญ่เราต้องสู้ไปเพื่อให้ได้มา
ไม่มี ผมกำลังจะตายแก่แล้วผมแก่แล้ว ผมพูดไปเฉยๆว่า
อืมอืม
ความสุขมันมีอยู่สองทาง วิ่งไปหามันมาให้ได้หรือก็ทำใจ
อืมปลง
ปลง <laughs> ก็มีอยู่สองอย่าง นะ
ค่ะ
ก็คุณจะไปสู้เพื่อให้ได้มาหรือคุณจะทำใจ เพราะคุณตัดใจได้ว่ากูอยู่อย่างกูอย่างเงี้ย
อืม กับกรณีของคุณพิธาเรื่องการถือหุ้นไอทีวีเนี่ยคุณเผด็จรู้สึกเป็นห่วงไหมคะ
กลายเป็นเรื่องรองไปแล้วกลายเป็นเรื่องรองไปเยอะเพราะเรื่องนี้มันจบตั้งแต่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกมาแล้ว
โอ้ อ๋อ
มันจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
คือหมายถึงเรื่องประธานสภานี่ใช่ไหมคะ
ก็เมื่อคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเพราะเรื่องประธานสภาเรื่องความแตกแยกแทงข้างหลังเพื่อไทยร้องแทงหลังถีบหลังกูแต่จริงๆนะ
อืม
พรรคก้าวไกลจะบอกเองนั่นแหละ ถีบกู ไม่รู้ใครมันชุลมุนอยู่
ไม่รู้ใครถีบใครแทงอะไรต่อมีอะไรนะคะ
เพราะมันเป็นสงครามตัวแทนทั้งคู่ คุณก็ต้องมีบทให้เล่นแค่นี้แหละไอ้ตอนที่ไปจับมือถือแขนกันบนจอผมดูเนี่ยผมเหมือนดู ตลกอะนะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
ผมดูโอ้โหนั่นคือละครที่ แสดงได้สมบทบาทที่สุด ละครเรื่องนี้แต่มันไม่วันเป็นเรื่องจริงมันเป็นแค่ละครเป็นเรื่อง
อืม
เพ้อฝัน
อืม โหได้ยินแบบนี้แล้วประชาชนอาจจะรู้สึกเศร้ามีอะไรปลอบใจบ้างไหมคะ
คุณก็ไม่คุณก็เศร้าจนเคยมาแล้วก็เคยทนไปก็เคยไปอีกนิดนึงอย่างน้อย
<laughs>
เราเห็น คะแนนในกล่องเลือกตั้ง ซึ่งเป็นความหวัง
อืม
คะแนนเหล่านั้นจะอยู่ตรงนี้และจะอยู่เพิ่มขึ้นไม่มีถอยลง
อืมอืม
จนกว่ามันจะกลายเป็น 100% เมื่อไหร่ ถ้าวันนี้ มันก็คือ 70% ไปละ
ค่ะ
ของ 70% ที่มาสองลงเลือกตั้งก็ 7% ของคะแนน นะ ถ้ามันต้องไปถึง8 90ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ
อืม
ประวัติศาสตร์เขียนไว้ทุกเล่มในโลกคำตอบอยู่ที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่
เราก็ทิ้งตรงนี้ไว้ให้คุณผู้ชมไปค้นหากันต่อนะคะ <laughs> วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ